ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมแล้วก็เพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับผมก็มาอยู่กับ Money PS นะครับผม ในของวันนี้นะครับผมก็จะมาทำการถอนเงินจากแอป LionEarn นะครับผมใครที่ทำการเล่นมาแล้วหลังจากที่ผมได้ทำการแนะนำหรือว่าทำการรีวิวในของแอปนี้ไปนะครับผมก็สามารถถอนได้จริงนะครับผมก็ได้ทำการคลิปรีวิวในการสมัครแล้วก็คลิปในการถอนเงินมาให้แล้วนะครับผมเนาะถ้าใครที่ยัง ไม่รู้วิธีในการสมัครก็สามารถไปดูคลิปสมัครได้จากลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับผมแล้วก็ คลิปวิธีในการถอนเงินนะครับผมก็สามารถไป ดูได้นะครับผมนะ โอเควันนี้ผมก็จะมาทำการถอนเงินอีกนะครับผมก็ถอนเข้า PayPal นะครับผมนะจากแอป LionEarn นี้เลยนะครับวิธีในการทำงานง่ายๆนะครับผมแค่เรากดตัวสิงโตนี้เท่านั้นนะครับผมนะ ก็ตัวนี้ก็จะลดลงมานะครับผมเนาะถ้าใครทำอยู่แล้ว ก็จะรู้นะครับว่าทำง่ายๆนะครับผมนะ ก็ตรงที่เราจะทำนี้ได้เราต้องมีตัวสายฟ้าหรือว่าพระอาทิตย์นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมนะเราต้องมีอันนี้นะครับผม แล้วก็เพชรนี้เราใช้ในการถอนเงินนะครับผมก็วันนี้จะมาทำการถอนนะครับผมส่วนวิธีในการหาสายฟ้าก็ตามนี้เลยนะครับดูโฆษณานะครับผมแล้วก็ เชิญเพื่อนนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นโค้ดของทุกคนนะแต่ว่าอันนี้เป็นของผมนะแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีของการใส่โค้ดนะครับผมเพื่อทำการรับ สายฟ้าแล้วก็รับของรางวัลก็คือเพชรด้วยนะครับผมนะโอเคเรามาทำการถอนเลยนะครับผมก็ให้เรามาตรงที่ withdraw นะครับผมเนาะ ก็เรากดเข้าไปนะครับก็จะมาโผล่หน้านี้นะครับวันนี้ผมจะมาทำการถอนอยู่ที่ 0.10 ดอลลาร์นะครับผมก็จำนวน 10,000 เพชรนะครับผมนะก็มาทำการถอนกันเลยนะครับผมเนาะ โอเคนะครับผมก็ให้เรากดไปที่ กดตัวดอลลาร์เลยนะครับผมก็กดเข้าไปปุ๊บก็จะมีโฆษณาขึ้นนะครับผมเดี๋ยวผมขอปิดโฆษณาก่อน ก็โอเคนะครับผมหลังจากที่เราดูโฆษณาแล้วก็ปิดโฆษณาไปที่เรียบร้อยก็จะมาในของหน้านี้นะครับผมเนาะ ก็เสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับผมก็ให้เรากดไปถอนได้เลยนะครับผมก็คือ กดไปเลยนะครับผมตรงข้างล่างสีแดงๆนะครับผมนะก็ให้เรากดเข้าไปนะครับผมเนาะ แค่นี้นะครับผมก็ทำการถอนไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะก็ทำการถอนไปที่เรียบร้อยตอนนี้ผมมีอยู่ทั้งหมด 2,406 เพชรแล้วนะครับผมซึ่งเมื่อกี้ผมมีทั้งหมด 12,406 นะครับผมนะก็ผมถอนไปแล้วนะครับผมส่วนประวัติในการถอนก็คือไม่สามารถดูได้นะครับผมนะไม่สามารถดูได้นะครับผมคือแต่ว่าในของแอป LionEarn นี้เขาจ่ายจริงนะครับผมส่วนวิธีที่ถอนรายละเอียด จริงๆก็คือทำการผูกกับ PayPal นะครับผมอีเมล PayPal สมัคร PayPal ยังไงนะครับผมก็จะทิ้งลิงก์วิธีในการถอนแบบละเอียดไว้ใต้คลิปละกันนะครับผมใครที่ไม่เข้าใจก็สามารถไปดูได้นะครับผมเนาะ โอเควันนี้ก็มาถอนประมาณแค่นี้ก่อนละกันถ้าเข้าไม่เข้ายังไงเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตอีกทีนึงนะครับผมแล้วก็ลงคลิปไปพร้อมกันเลยนะครับ ก็โอเคนะครับผมหลังจากครั้งที่แล้วที่ผมได้ทำการถอนไปที่เรียบร้อยนะครับผมก็คือถอนของวันที่1นะครับแต่ว่าวันนี้เป็นวันที่4นะก็คือผมอัดคลิปในของวันที่4แต่ว่าเงินเข้าไปแล้วนะครับในของวันที่3นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูยอดเงินที่เข้ากันเลยนะครับจำนวนที่ผมได้เคยถอนจำนวนที่ผมได้ถอนไปก็คือ 0.10 US ดอลลาร์นะครับผมก็ใช้เหรียญใช้เพชรอยู่ที่ 10,000 เพชรนะครับผมทำคนเดียวก็ทำได้นะครับผมแต่ถ้าใครขยันทำก็ทำได้นะหรือว่าจะถอนแค่ 0.02 US ดอลลาร์ก็ทำได้เหมือนกันนะครับผมนะฮะ ไม่จำเป็นต้องชวนเพื่อนก็ทำได้เดี๋ยวเราไปดูยอดเงินที่เข้าในของ PayPal กันเลยนะครับผมเนาะ โอเคนะครับตอนนี้เราก็มาในของ PayPal แล้วนะครับผมก็คือผมได้ถอนไปที่U ไม่ใช่ US ดิ ถอนที่ 0.10 US ดอลลาร์นะครับผมก็เข้าไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ อันนี้ก็จะเป็นรายการที่1นะครับผมรายการแรกที่ผมได้ทำการถอนแล้วก็สอนวิธีในการถอนรายละเอียดนะครับผมก็คือที่ 0.02 US ดอลลาร์ก็เข้านะครับผมแล้วก็อันนี้ก็เป็นรายการที่2ที่ผมได้ทำการถอนนะครับผมก็ เข้าไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เป็นจำนวนอยู่ที่3บาทนะครับผมนะ3บาทนะครับผมเนาะ ทำคนเดียวก็ทำได้นะครับผมอะก็ถอน เข้าไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมส่วนยอดนี้ก็จะเป็นยอดในการชำระนะครับผมเนาะก็ตามนี้เลยนะครับผมส่วนชื่อก็นี่เลยนะครับผมนะฮะ โอเคก็ไม่มีค่าธรรมเนียมอะไรเลยนะครับผมก็ไปที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับใครที่สนใจทำงาน ในแอปนี้ก็มาทำได้นะครับผมนะ โอเคนะครับผมก็มาอัปเดตเรื่องในการถอน ครั้งที่2นะครับผม US ดอลลาร์0.10 นะครับผมดอลลาร์นะครับผมจากแอป LionEarn นี้เลยก็มีประมาณแค่นี้นะครับผม วันนี้ก็มาเพียงแค่นี้ก่อนละกันยังไงก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผมกดติดตามแล้วก็รอข้อมูลข่าวสารใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับผมบ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมฮะ